หลบ
สวัสดีครับผม ตอนนี้พวกเราอยู่ฟินดากอนครับผม
อึ๊บต้องกลัวครูปิโป้ไม่ให้โดนยิงหรอก
เพื่อซ้อมอยู่ครับผมเหนื่อยมาก ตอนนี้รู้สึกคอแห้งมาก
ยังไงแรงไปเปล่า
วันนี้มี วันนี้มีสาวสาวมาเชียร์ใช่ไหม
ดี คุยกันเอง
เอาให้บอลแล้วไปแล้วนะ
เจอพี่ชา
เอาเร็ว เก็บกลับมา
พี่ชาเหมือนเดิม
เก็บไป
พี่ชาคู่เราต่อไป
ไป เร็ว
ไว้น้องต่อไปคู่พี่น้องหรอก
เจฟาน ไม่ได้เพฟานอ่ะ
คู่น้องรอคู่น้อง
1-1พอจบฟานไปนั่งนู่นโอเคบ้างอันนี้เพครูปีโป้
ก็มันพอแล้วคู่น้องก่อนไม่คู่พี่ก่อนเมื่อกี้ผม
โอเคต่อไปเจฟานจะ
เฮ้ย
ให้เลย เจฟานไป
ไป
อย่าเขายิงฟาน
ปาได้เลย
ฟานขายเลยฟานอย่าให้ยิงอ้าวได้อยู่ทำให้เข้าโดนนะ
ก่อนเจอแน่
บอกมา
ให้
โอ้ยย้อนหลัง
แสดงว่าไม่ได้ไหม ไม่ได้มองเคเปลี่ยน
เอ๊ะพี่แลน
พี่แลนไปกันมาชาคิด
อาทิตย์
ให้ฟานฟานเอาให้อยู่
ปานเอาอยู่ปาน
พี่ชาที่ผมลองนี่
เกมรับเลยนะเล่นเกมลุกก่อน
ไป เอาดิเอาเลยเอาเลยมองหน้ากันแล้วไปดิ
ให้เลย มาฟานกดดัน
ปานกดดันสวย
เจฟานแล้วฟานไอ้เหี้ยฟาน
เฮ้ย
ฟาน
ให้เข้าสองคนอ่ะอ้าวเฮ้ยปาน
มาตีงอกไอ้เหี้ย เจ๊ ทุกคนตบมือให้เจฟานหน่อย
เฮ้ย
ฟานเจฟานแล้วกูปีโป้
เลย
กินแรงไหม โอเคพร้อม รอทามมิ่ง
พี่
บีไปจี้ ยิงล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 ง โอเค come on come on come on เอ๋ช้าไปต่อต่อดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อโอเคจบ ไม่ ไป ไปทื่อๆไม่ได้ดูเลยจบ มังกรไปนู่น หลอกจะให้กระชากสวยๆไม่มีเลยนะ
อุ้ยกลัวเหมือนเอาจริง
พร้อมฟัน
พี่มันยืนรอให้ เหมือนน้องชายแบบพี่ชาพี่ชาเฮ้ย
มา
คัด
เฮ้ยหลุดแล้ว
พี่ชาพี่ลองไปหาช่องมั่งเฮ้ยพี่ลองไป
ใจเย็นๆไม่มีโก
พี่ลองไปอันนี้มั่งเดี๋ยวผมยิงเอง
ดี
ยังไงวะเฮ้ยพี่ไปอยู่นู่นผมอยู่นี่
รอบสุดท้ายมา
ปานมาไปนะ
เฮ้ยพี่กระโดดตกก่อน
รอบสุดท้ายเดี๋ยวเล่นทีม
แม่ชอบ
อีก 15 นาที เอาเลย ตามกดดัน
เป็นไรอ่ะ อย่างหลอนเลย
ครูแบงก์กับครูปิโป้เล่นด้วยแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ยิง แล้วก็ quarter 2เดี๋ยวครูแบงก์ครูปิโป้เป็นโกให้พี่เขาออกมาเล่นมาแล้วก็นั่นแหละระวัง เข้าบอล 50-50 ระวังเพื่อนเจ็บด้วยแล้วก็เตรียมพร้อมหน่อยเผื่อบอลเขายิงมาโดนโดนหน้าไม่ใช่เหม่อแล้วก็เอากันหน่อย แล้วก็เจฟานกล้าเล่นได้เลย โอเคเป่าฉุบเลือกทีมเลย
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับพี่ชาชนะครับ
โอ้โห
เอาใคร
มังกร
มังกรโอเคแพ้ใส่เอี้ยมก่อน
พี่เชื่อมั่นในตัวน้องฟินแลนด์ ชาติเลย
ฟินแลนด์เอาต่อ
เฮ้ยยิง
เอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจฟานเวก
เจฟานเอเวกัสเอาไปอีกทีนึงว่าเอาครูแบงค์หรือครูปีโป้
พี่เชื่อว่าน้องทำได้
เอาฟานเอา
ฟังตะกี้เขาออกเลยนะ
ไม่ได้ จะเล่นมา
เออพี่ออกกระดาษ
เอาเป่าเป่าเป่าเอาอีกทีนึงเลือกโค้ช เอาใคร
โอเคดี
ครูแบงค์หรือครูปีโป้เลือกเลย แต่ยิงไม่ได้เอาครูปีโป้ไปครูแบงค์อยู่นี่เอาไป
เย็บแหละแบงค์
ทีมเรา4 คน
โค้ชพี่โป้มาอยู่นี่
โอเค 2 quarter ใครแพ้วิ่งรอบสนามนะ
ฮะ
ฮะ
ใครแพ้วิ่งรอบสนาม5 รอบก่อนกลับบ้าน
ไปไปไปดู
ใส่เยี่ยมเคลียร์ก่อน เดี๋ยวมาคุยตำแหน่งก่อน
เอานี่เคลียร์เรา
ใส่เยี่ยมเคลียร์ก่อน
ถอยมาถอยมา
ใส่เยี่ยมจะไปไม่เคลียร์มา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เคลียร์ให้ครูแบงค์หรือฟินแลนด์หรือใครก็ได้
นี่เวลารับเราจะรับตัวนี้เราจะรับสามเหลี่ยมแบบนี้เวลารับโอเคอ่ะมังกรไล่มังกรไล่มังกรหน้า
โอเค ดีไปข้างหน้าครับ
ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่
โอเคข้างหน้าฟัน
เฮ้ยฟินตัวนู้นฟินตัวนู้น
การเหมือนที่สองเลยไล่ลงมาแล้วลงมาช่วยหน่อย
เอาไปดิ
เฮ้ย
ยิงไม่ได้ไม่เป็นไร
นี่โป้กลับ
ลงกันลง เดินเดินเดินใจเย็นใจเย็นเฮ้เฮ้ตัวเดียวตัวเดียวไปไปดูพี่ฟิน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 เฮ้เฮ้เฮ้
อาคิด
เบเข้าดิเบเข้าเบเข้า
เทิร์น 1-1 1-1 กล้าหรอ
เบเข้าเบเข้า
เอไปกัดไป เกียร์มาเจฟาน
ด่าพี่ฟินด่าพี่ฟินด่าพี่ฟิน
เอตรงละเอียดไป
ด่าพี่ฟิน
โอ้ยละ ยิงได้ไหม
ดักแล้วดักแล้วดักแล้วโอ้โห
รีบเอา
ช่วยหน่อยเว้ย
กล้าเล่นเลยเยี่ยมมากฟาน
เฮ้ใจเย็น
เจถอยถอยมาเจฟานถอย
ไปดิไปดิไปดิ
ไป
เจ
ก่อนเอา
จะคิดไอ้เข้าเร็ว
ก่อนเอาก่อนนี่สิ
เจฟานปิดเลย ไล่ไล่ไล่สีเขียวโดนนำห่าง ต้องกัดฟัน
เบกัสฉีกไป
ขอส่งหน่อยวิ่งหน่อย
ไล่กัดฟันไล่
เบกัสฉีกไปดิ
เกิดหลับมัน
มังกรเทิร์นอ๋อมังกรไม่เอาแล้วมังกรหมด
ข้างหน้าปล่อย ว้าว
เท่าไหร่แล้ว
6-3
6-3
เย้
เอา2 นาทีมังกร
ได้
ไปไปไป
มาเบกัส
ปิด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 ดิ
มาแล้วพี่จะคิดมาแล้ว
ปิดปิดไม่ปิดอ่ะ
โอ้ยพี่จะคิดไม่ชัวร์
โอ้ยจากคิด
จ่ายบ่อย
โอ้ หลังได้ใจเย็นดิจะโดนปากคิด มังกรหาพื้นที่ให้หน่อย คิดลงมาก่อน คิดก่อนได้
เฮ้ย หลุดจี้
เบกัสช่วยหน่อย
ตรงจี้ตรง เตะข้างขาเอียงตัวแปะ ยิงเองไม่ต้องคิดเยอะ
โอ้ย
6-5
เฮ้ยลูกเดียว
หลุดไปแล้วยิงเลยมาปีน
สุดโทษนะ
โค้ชฝั่งโค้ชสีไม่ใช่เหรอยิง
ละเอียด
มัน มานี่มานี่ อย่าปาตรงกลาง
ฟางเยี่ยมมากฟาง
ไปดิ
มังกรวิ่ง
ไป
อย่าปาตีดิมังกรอ่ะ
นาทีสุดท้าย
ก็หลังได้ เวหลังได้เวมังกรไปดิเวหลังได้มังกรไป
นาทีสุดท้าย
ไปมังกรไป มังกรไปโอ้โห
ปล่อย สี่ด้าน
โอ้ยสวยมากไปมังกร
เฮ้ย
ก่อนไล่หน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาเจอพี่ชาไทย
ได้หลังได้หลังได้
พี่ชาไทยดับเบิลแท็บเอา
ไป หลังได้
เวเติมมาด้วย
ไป มังกรขึ้นหน้า
น้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วเฮ้ยยิงเอง
โอ้โห
เวเอง
ยิงเอา
เอาได้เลย
เฮ้ย
มังกรหลังได้
เล่นไป
ช้าช้า
เฮ้ยจะเทิร์นอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
ช้าหลังได้จ้า
เย้
เต็มเลย
อยู่เอาของปินใจเย็น
รู้แล้ว
ชัวร์เฮ้ยรถดัก
ไปเว้ย
เฮ้ยจับดี
ยิงเลย ยิงหมดแล้ว
เฮ้ยมังกร แบงค์เฮ้ยมาฟิน
แย่
สวย
ไปหน้าเลย
ไปจี้
มาฟินมา
ปินเจฟานได้เจฟานได้เจฟานได้
มาฟินทำไม
ไป
เจฟาน
หมดแรงวิ่งไม่ไหว ขอโทษ
มาจุดโทษ โอ้โหนำ6-1
เฮ้ยในเกมเขายิงนะครับ
สู้
โอ้โห
วางเท้าไม่ดีเหรอ
พี่ไม่เกี่ยวน้องชาย
บอลมาบอลมา แซกิโต เจอ
โอเค หมดยัง
ยังอะไรก่อน
นึกว่า
ไปการลมหน่อย
ถ้าบินตรงกลางเดี๋ยวยิงขึ้นบนสูง
แป้งเปิดได้หมด ไปใคร
มา
เจฟานเหรอ
ปีนดิ ไปยิงแล้ว
โอ้จบยัง
ยังชาคิด
ชาคิด
เป็นบ้ามาเป็น
ไม่เอาครับเดี๋ยวเจ็บอีก เมื่อกี้นะ
ซ้าย
โอ้โห
เห็นว่าบอกว่าซ้าย ปาไม่เข้า
อย่ายิงตรงกลางเลือกมุม